อาชินะ อิชชินคือใครในเกม Sekiro Shadows Die Twice ในยุคสมัยเซนโกกุที่เต็มไปด้วยสงครามกลางเมือง แคว้นอาชินะถูกกองทัพเสนาบดีฝ่ายในรุกราน ประชาชนโดนขับไล่ และไม่ได้รับอนุญาตให้บูชาน้ำแห่งต้นกำเนิด สภาวะแบบนี้ดำเนินมาเป็นเวลานาน ก่อนที่จะมีการปรากฏตัวของซามูไรคนหนึ่ง นามว่าอาชินะ อิชชิน อิชชินเป็นชายผู้ไม่รู้จักการหยุดยั้ง มีความโลภแสวงหาความแข็งแกร่งเพื่อหวังไปให้สูง และมีพลังมากขึ้น ในวัยหนุ่มขัดเกลาความสามารถดื่มด่ำศาสตร์หลายแขนง ต่อสู้ผ่านศึกเสี่ยงตายหลายต่อหลายครั้ง จนเชี่ยวชาญหัวใจของวิชาดาบ ฝีไม้ลายมือพัฒนาชำนาญเข้าขั้นฟ้าประทาน ชนิดที่ผู้คนขนานนามกันว่านักดาบเทวดา และเพื่อเป็นการปลดปล่อยอาชินะให้เป็นอิสระ อิชชินจึงรวบรวมสมัครพรรคพวก รวมด้วยเหล่าสหายที่ภักดีช่วยกันก่อการกบฏ ในตอนท้ายเขาสามารถสังหารนายพลข้าศึกทามุระชูเซนลงได้ จากนั้นก็สถาปนาตนขึ้นเป็นผู้ครองแคว้น พร้อมกับนำชื่อแคว้นมาเป็นนามสกุลให้กับตนเอง